เป็นแค่เพื่อนสนิทที่คิดไปไกล เธอไม่รู้ตัวใช่ไหม ชอบเธอมาตั้งนานกว่าใครมากมาย เธอไม่รู้ต้องทำไง ฉันก็เพียงแต่เพียงเข้าไปใกล้ๆ ที่สงสัยว่าทำไมชอบมาใหญ่โมโหชอบมาละที่โทรโทรไปไปกวนหัวใจ คนมันจำตัวไม่ถูก ทุกที่ที่ไปวุ่นวาย เธอถามว่าทำเพื่ออะไร บอกให้เข้าใจตรงนี้ ชอบแกล้งเธอ แต่ไม่แกล้งชอบเธอ เออมันชอบจริงๆ ชอบแกล้งกลับ แกล้งชอบกลับได้ไหม เธอก็ลองดูดี ที่เรียกร้องให้เธอสนใจ ก็สนฉันหน่อยได้ไหม ชอบแกล้งเธอ ไม่ได้แกล้งชอบเธอ ชอบจริง ชอบจัง ชอบเธอ ไม่ได้แกล้งแกล้งแกล้งรัก ไม่ได้แกล้งแกล้งแกล้งชอบเธอ ไม่ได้แกล้งแกล้งแกล้งรัก ชอบจริง ชอบจัง ชอบเธอ หรือว่าเธอนั้นคิดเหมือนฉัน อาจจะเป็นเพียงอะไรอะไร ที่เพื่อนเขาทำกัน เป็นไงเป็นกันฉันต้องบอก เป็นไงเป็นกันฉันต้องบอกกับเธอให้ชอบไปอย่าให้โมโหชอบนั่นแหละที่โทรโทรไปไปกวนหัวใจ คนมันจำตัวไม่ถูก ทุกที่ที่ไปวุ่นวาย เธอถามว่าทำเพื่ออะไร บอกให้เข้าใจตรงนี้ ชอบแกล้งเธอ ไม่ได้แกล้งชอบเธอ เออมันชอบจริงๆ ชอบแกล้งกลับ แกล้งชอบกลับได้ไหม เธอก็ลองดูดี ที่เรียกร้องให้เธอสนใจ ก็สนฉันหน่อยได้ไหม ชอบแกล้งเธอ ไม่ได้แกล้งชอบเธอ ชอบจริง ชอบจัง ชอบเธอ ไม่ได้แกล้งแกล้งแกล้งรัก ไม่ได้แกล้งแกล้งแกล้งชอบเธอ ไม่ได้แกล้งแกล้งแกล้งรัก ชอบจริง ชอบจัง ชอบเธอ ไม่ได้แกล้งแกล้งแกล้งรัก ไม่ได้แกล้งแกล้งแกล้งชอบเธอ ไม่ได้แกล้งแกล้งแกล้งรัก ชอบจริง ชอบจัง ชอบเธอ ชอบแกล้งเธอไม่ได้แกล้งชอบเธอ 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 ชอบจริงชอบจังชอบชอบเธอ ชอบแกล้งเธอไม่ได้แกล้งชอบเธอ เออมันชอบจริงๆ ชอบแกล้งกลับ แกล้งชอบกลับได้ไหม เธอก็ลองดูดี ที่เรียกร้องให้เธอสนใจ ก็สนฉันหน่อยได้ไหม ชอบแกล้งเธอ ไม่ได้แกล้งชอบเธอ ชอบจริง ชอบจัง ชอบเธอ ไม่ได้แกล้งแกล้งแกล้งรัก ไม่ได้แกล้งแกล้งแกล้งชอบเธอ ไม่ได้แกล้งแกล้งแกล้งรัก ชอบจริง ชอบจัง ชอบเธอ ไม่ได้แกล้งแกล้งแกล้งรัก ไม่ได้แกล้งแกล้งแกล้งชอบเธอ ไม่ได้แกล้งแกล้งแกล้งรัก ชอบจริง ชอบจัง ชอบเธอ